โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง K GoD นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น Aya นะครับ Aya มันหลุดไงก็เลยกดเลย ภายในเกมจะเป็นยังไงก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง TikTok ผมด้วยนะครับ แล้วก็ คนที่เข้ามาเม้นว่าอยากเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่าไงอ่ะ จริงๆทุกคนทักมาใน TikTok ผมก็ได้นะว่าขอเล่นด้วยอ่ะ เพราะว่า TikTok ก็ ค่อนข้าง เข้าถึงง่ายอ่ะเอาง่ายๆ ภายในเกมจะเป็นไงก็ไปรับชมกันเลยครับ ต้นเกมผมก็จะช่วยป่าฟาร์มก่อนนะทุกคน ก็ฟาร์มฟ้าก็แท็กกลางแล้วก็ไปจบล่างกันเนาะ basic ไม่มีอะไรมาก แค่ตอนนี้มีตัวลำ มีเราเลี้ยวลำ ก็จะเฟี้ยวมากขึ้นในการเล่น Aya ร้อยทั้งร้อยนะหลุดเฉย แต่หลุดมาทำไงก็ต้องเล่นนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาแมงก้า offlane อย่างนี้น่าโดนนะเนี่ยเอาแมงก้า offlane จริงว่ะ อย่างนี้โดนจริงวิล่ามาทำไมถ้าผมเอาระเบิดมาทำไมเอายืนนิ่งยืนนิ่งตุ้มโอ้โหไม่ตาย เอาแมงก้างงมาทำไม โอ้โหแล้วลุกยิงสองทีตาย เวอร์ เป็นฮีโร่ต้นเกมที่เข้าระยะประชิดได้ เหี้ยมมากนะครับ มันเหี้ยมมากจริงๆอะ ไอตัวนี้นี่ มันเข้าระยะประชิดได้ค่อนข้างเก่งนะ แต่ว่าตรงกลางก็ ตรงกลางเขาเรียกว่าเราเรียกมันก็ ต้องรอมีของอะเนาะถ้าคนมันลำเป็นหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเอาแล้วผมได้ฟ้า แล้วแอนาล็อกผมค้างกดเดินไม่ไปเมื่อกี้โอ้โห โอ้โหลวนเลย ขี่หัวชี้มารับหน่อยเอ๊ชี้ผักชี้ผักเอ้าเราเรียกเข้าไปแล้ว เราเรียกไม่เปิดตีเลยเอาเปิดแล้วเปิดตอนใกล้ตาย สวย ชี้ไม่ทำเลย ชี้ไม่ทำเลย ชี้ไม่เอาเลยเลย เมื่อกี้อยู่ถ้าเข้าไปผลักนะน่าจะเฟี้ยวอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร เล่น safe เล่นแบบ play safe จัดๆ ไม่น่ามีอะไรผม warp ไปกลางดีกว่า ไปช่วยไปเร่งป่าฟาร์มก่อน ลูกมันก็ค่อนข้างมันฟาร์มช้านะ ด้วยความที่ว่ามันกระโดดข้ามหินไม่ได้ ก็ต้องไปช่วยเขาเร่งฟาร์มหน่อย จะได้มาเข้ากลางทัน โอ้ทอนเดินมาคนเดียวแปลกๆเนาะ มีตัวแถวนี้เปล่า โอ้โหแม่งอยู่ในพุ่มจริงโอ้โห แล้วไง ระเบิดตุ้ม โอ้โหมันจะไม่ไหววะขึ้นหัวเราเลี้ยวต่อมีโล่ให้นิดนึง โอ้โหแล้วซันนี้มันข้าง โอ้โหไม่ตายกดระเบิดไปแล้วแม่งเด้งเลือดมาเก็บ3มันเวอร์ไปปะไอตัวเนี้ยมันล่อไป4ตัวแล้วต้นเกม เกิดมาก็ ขึ้นหัวเราเลี้ยวต่อพร้อมลำ เราเลี้ยวเขา ลำบ่อยนะไม่ให้ลำเก่งนะลำบ่อยเข้าไฟบ่อยอะ <laughs> บวกบ่อยเหลือเกิน ไม่ไหวถึงก็ต้องออกล้าง เมื่อกี้ออกเปิดตาไง โห โดนยำปะเนี่ย มาอย่างงี้ โดนยำปะเนี่ย โอ้โหมาจริงเวลาเดินมาขนาดนี้เปิดตีครับ โอ้โหล่วงไป1จะชนะสักไฟไหมเนี่ย เอาแล้วไอ้ซานิสมันมาผีผักเค นี่ชนะไฟอยู่ แต่เหมือนเกมเราจะเสียเปรียบจัดๆป้อมก็หาย ไม่มีใครมาเคลียร์กลางเลยไปอยู่ล่างทำไม3คนวะน่ะโอ้แบ่งคนหน่อยทีม เหรอเพื่อน ช่วยกันแบ่งคนหน่อย อะไรวะน่ะไปลุมแมงก้าตัวเดียวโอ้ตายตาย ปล่อยให้สกอยเคลียร์กลางได้ไง สกอยต้องเกาะหัวดิโอ้โหให้สกอยเคลียร์กลางบ้าไปแล้ว เอาเราเลี้ยว นี่ไง2-1สยองเลยเอามาทอด มีโล่ แล้วลูกสาว โอ้โหป้อมบนแตกชัวร์ๆรีบไปกันละ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แบ่งคนหน่อยทีม offlane ไปเดินกับ carry ทำไมทีมโอ้โห แบ่งเลนกันแบ่งเลนแบ่งหน้าที่กันหน่อย เอ้าโอ้โหไม่ทัน โดนเบิร์ดไวเกินนะกดอะไรไม่ทัน ขึ้นหัวขึ้นหัวขึ้นหัวทันมาดิสวนหมด ผมเก่งไง อยู่บนหัวแล้วผมเก่งไงผมเอาระเบิดมาแล้วผมไม่ได้กดเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้ซันนิได้ไอ้ซันนิออกจีว่ะ ไม่เคยนะผมไม่เคยออกคีนะไม่เคยเล่นว่ะ เล่นแต่แบบพวกสเปียร์พวกเจาะเกาะ อะไรปกติอะ กลางลำ กรรมกร เราเรียกลำนะลำอย่างเดียวนะ ป้อมกลางนี้เขาอยากกันให้มากแล้วให้ยาลำสุดเอาเรียบร้อยลำสุดออกไม่ได้ เมื่อกี้เหมือนฮายาจะฟิกลำเขานะอันนี้โดนฟิกคืนแล้วไม่ถอยแล้วลูกพี่เราเรียกอ้าวสวนเหมือนจะได้นะอ้าวแล้วผมหลงฝูงโอ้ เกิดมาก็ใจเย็นๆหน่อย คีปล่างเราก็โอเคอยู่ อย่าบอกนะเราเรียกจะเข้าอีกแล้ว1415โชว์ตึงผมมีล้างเข้าปั๊บโอ้โหโดนซีซีกดล้างให้ลำโอ้โหตาย พยาลำเอาโดนขัดอีกโอ้โหเจริญเจริญนะทีมเอาเดินติดหินอีกเอาแอนนาล็อกโอ้โหเป็นไรเนี่ย โอ้โหมันตายตัวเดียวโอ้โหคุ้มไหมเนี่ย อะไรครับเนี่ย มันจะไม่ชนะสักไฟเลยเหรอวะถามจริงเออ3-4ไฟไม่ชนะสักไฟเลยเหรอ อะไรวะกลับมารอสกอยก่อน ไม่มีสกอยแพ้นะเว้ยอ๋อปุ่มเป็นไรอ่ะ ปุ่มหลุดอีกแล้ว ดูขึ้นหัวตัวลำก่อน แล้วเลี้ยวเมียนติ มียังวะมีแล้วลำลำลำ ลำเลือดมีเลือดอยู่ลำ สวยเอาชนะหมดไฟ งงเอาแล้วผมเก็บมา2สวยขึ้นบ้านเลย โอ้โห มันจะไม่ชนะสักไฟเลยเหรอวะถามจริงเถอะ มีไอ้ย่าอยู่เลยนะเว้ย ถ้าแบบว่า เราเลี้ยวช่ำกว่านี้ก็คงชิลอยู่นะ ชิวชิวชิว กำล่าง โอ้ฉีตบสดโอเค เย็นเย็นรอทีมรอทีม
เวทมนต์แห่งรัก
รอทีมก่อนรอทีมก่อน
จะมีชมรมร้องเพลงไหมนะ
เราเรียกผมจะไปอย่างเดียวเลย ข้างบนวิลล่าหลงฝูงก็เปล่า เอางงเดินลึก ทีมเขามีเมด2ตัวนะมีไมก้ากับวิลล่า อันนี้ก็เป็นคอนต้นนะทุกคน โอ้เสียหลังโดยใช้เหตุ ไม่ควรนะอันนี้ไม่ควรนะ โอ้โห เสียพาสซีฟด้วยเอาเข้าไป ชนะไฟอยู่ขึ้นหัวต่อ มาทอสยังไง ยังไง 3-1จะไหวเหรอ เอ้ยน่าจะเอ็นบ้านอยู่นะอย่างงี้โอทอนไม่ไหวทอนจอก ทอยต่อทอนไม่ไหว <laughs> แล้วผมเลดเกมไงผมมีของไง มีของยังไม่เต็มเนี้ยเนี่ย โอ้โหระเบิดตึ้มไม่ได้ วิล่าตึ้มหายสวย โอ้โห หลังๆมาไฟเริ่มชนะแล้วนะแต่แรกๆนี่ยังไม่มีของไงยังไม่แรง ลอเลี้ยวก็ยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ด้วยตอนแรก เปิดวงใส่อย่างเดียวเลยโอ้โห ลองดาว ไม่ค่อยมีเวลาเอ้าได้เอ็มงงเอ้าผมทำอะไร ผมเป็นสกอยอยู่บนหัวเฉย โอ้โห เกมดีมีคุณภาพนะครับเกมนี้เล่นกันเยอะๆนะ ROV Thailand ครับทุกคน สกอร์โดยรวมก็ประมาณนี้ครับไว้คลิปหน้าผมจะลงคลิปอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับไว้คลิปหน้าเจอกัน